สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตเกี่ยวกับฝักบัวเกาหลี ยี่ห้อ koreanshower ก่อนอื่นเรามาดูฝักบัวทั่วไปก่อนนะครับ จะเห็นว่าฝักบัวที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ น้ำค่อนข้างจะไหลได้ช้า ฝักบัว koreanshower นั้นจะมีทั้งหมดสองรุ่น ก็คือ เค เอส หนึ่ง เค เอส สอง เค เอส หนึ่ง จะมีหินทั้งหมดสามส่วน คือหินส้ม หินดำ แล้วก็หินขาว หินส้มมีหน้าที่ในการกรองคลอรีน ซึ่งคลอรีนนี้ทำให้ผิวเราแห้งกร้าน และทำให้ผมเราเสียได้ นอกจากนี้มันยังช่วยทำให้ลดกลิ่นตัว ลดรังแคและหงอกก่อนวัยได้ด้วยนะครับ ส่วนหินสีดำ มีหน้าที่ในการปรับให้น้ำมีสภาพอ่อนนุ่มลง แล้วก็หินสีขาวช่วยปรับ พี เอช เราลองมาดูฝักบัวจะเห็นว่าหน้าฝักบัวของเราจะมีประมาณ สองร้อยห้าสิบ รู ถ้าเทียบกับฝักบัวทั่วไปจะมีเพียงประมาณ สามถึงสี่สิบ รูเท่านั้น เดี๋ยวผมจะสาธิตการเปลี่ยนฝักบัวให้ดูนะครับ ง่ายๆ ถอดของเก่าออก แล้วก็ใส่เข้ากับฝักบัวของ koreanshower ได้เลยจะเห็นว่าน้ำจากฝักบัว koreanshower นั้น จะไหลแรงกว่าเดิมประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และมีฝอยที่อ่อนนุ่มเราลองมาดูฝักบัว koreanshower รุ่นที่สองนะครับ หรือ เค เอส สอง ก็จะประกอบด้วยสามส่วนเช่นกัน ส่วนที่ด้ามจะมีหินสีทั้งหมดสามสี แล้วก็สีดำสีขาว จะเห็นว่าเมื่อเราเปิดน้ำแล้ว ตรงด้ามหินของเราจะสามารถหมุนได้นะครับ ตอนนี้เนื่องจากว่ามีของปลอมระบาดมาก ถ้าของแท้ของเราหินต้องหมุนได้เท่านั้น เห็นไหมครับ น้ำจะเป็นฝอยแรงมาก แรงกว่าเดิมประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และการกระจายตัวของรุ่นที่สองนี้จะดีกว่ารุ่นแรก สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีความต้องการฝักบัวเกาหลีนี้ ผมแนะนำให้ซื้อยี่ห้อ koreanshower เท่านั้น ขอบคุณครับ